คืนนี้หลายคนก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดสำหรับการค้นหาร่างผู้ที่สูญหายแล้วก็ติดอยู่ใต้ซากอาคารสำนักงานของสตง.ถล่มค่ะเมื่อวานนี้นายกก็ไปให้กำลังใจสำหรับผู้พักคอยแล้วก็ญาติ
ครับ ครับ
ที่บริเวณของจุดพักคอยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะก่อนเข้าทำเนียบรัฐบาลค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่ศูนย์พักคอยของญาติผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์อาคารสำนักงานสตง.แห่งใหม่ถล่มก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็ไปพูดคุยนะคะนายกบอกให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่าลืมกินข้าวกินน้ำด้วยเดี๋ยวจะไม่สบายแล้วก็ให้ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ขณะที่ญาติของผู้ประสบภัยที่อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันคือ67คนหลายคนบอกว่ากินไม่ค่อยได้แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับผู้สื่อข่าวถามนายกค่ะว่าพูดคุยกับญาติผู้เสียหายยังไงบ้างนายกตอบมาว่าก็ให้กำลังใจให้กินข้าวกินน้ำจะได้ไม่ป่วยเรายังคงมีความหวังต่อไปให้ดูแลตัวเองจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็เดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลต่อไปค่ะ
ครับส่วนความคืบหน้าในการค้นหาร่างผู้สูญหายนะครับตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมีการเดินหน้าใช้เครื่องจักรนะครับขุดเจาะเต็มกำลังทุกโซนนะครับโดยมีการใช้เครื่องเจาะชิ้นส่วนปูนซึ่งทับถมกันหลายชั้นครับเพื่อให้เป็นเศษชิ้นเล็กๆนะฮะให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยจะมีเครื่องจักรอีกชุดหนึ่งเนี่ยคอยคีบออกมาคอยคีบคอยลำเลียงเศษชิ้นส่วนปูนเล็กๆเศษเหล็กใส่รถบรรทุกนำเคลียร์ออกจากพื้นที่นะฮะสำหรับบางชิ้นส่วนทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตัดเจาะในส่วนที่เป็นเหล็กนะครับที่เชื่อมอยู่กับแผ่นปูนซึ่งลักษณะเนี่ยเป็นเสานำออกมาทั้งซาก สำหรับบริเวณโซน A และโซน D ครับเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องจักรหนักครับในการขุดเจาะโพรงลงไปนะครับโดยเน้นไปที่ใต้ซากแผ่นปูนที่ถล่มทับนะฮะที่ทับดันลงมาเป็นชั้นแพนเค้กนะฮะพร้อมกับใช้รถแบ็คโฮคีบเศษซากแผ่นปูนด้านข้างของตำแหน่ง A และ D นำใส่รถบรรทุกขนออกไปเพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ครับโดยจุดนี้นะครับแม้ว่าจะมีความเสี่ยงเรื่องของแผ่นปูนที่จะสไลด์ลงมาได้เนื่องจากว่ามีการวางตัวเรียงกันเป็นชั้นนะครับในแนวฉลับนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็ใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติการอย่างมากนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญเป็นความยากในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นอกจากนี้ครับยังพบชิ้นส่วนมนุษย์จำนวน2ชิ้นอยู่ที่บริเวณโซน D และพบชิ้นส่วนมนุษย์2ร่างอยู่ที่บริเวณโซน B แต่สภาพร่างไม่สมบูรณ์ครับลักษณะที่พบเป็นชิ้นส่วนอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยจนดูไม่ออกนะครับว่าเป็นอวัยวะส่วนใดลักษณะเป็นนิ้วมือและมีกระจุกผมก่อนนำส่งไปตรวจที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ส่วนท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ก็แถลงความคืบหน้าการค้นหานะคะว่ายังมีร่างที่ยังไม่สามารถนำออกมาได้อีกประมาณ14ร่างค่ะแล้วก็ยังมีจุดต่างๆเนี่ยบางทีเริ่มส่งกลิ่นแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อวานคุยกับคนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าก็เริ่มมีกลิ่นเหมือนกันเนาะสำหรับร่างที่ยังเคลื่อนย้ายออกมาไม่ได้ค่ะแต่ว่าสาเหตุก็คือว่าทำไมถึงยังเคลื่อนย้ายออกมาไม่ได้เนื่องจากว่ามีชิ้นส่วนเหล็กเนี่ยกีดขวางอยู่เป็นจำนวนมากขณะเดียวกันค่ะกู้ภัยก็มีการปรับยุทธวิธีการค้นหาก็เข้าไปพยายามเข้าไปถึงปล่องลิฟต์ทั้งทางฝั่งเหนือแล้วก็ฝั่งใต้ปัจจุบันเนี่ยมีการเปิดปล่องลิฟต์ด้านหลังเอาไว้แต่ว่ากู้ภัยก็ยังเข้าไปได้ไม่เยอะมากนะคะก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่อุปกรณ์หนักเนี่ยใช้แบ็คโฮลุยตัดอีกประมาณ10เมตรค่ะเขาบอกจะถึงและสำหรับตัวปล่องลิฟต์ทั้งสองฝั่งคือซ้ายและขวาสำหรับการดำเนินการตอนนี้มี2ขั้นตอนนะคะก็คือ
ครับ
rescue ก็คือการช่วยชีวิตแล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งคือการรื้อถอน
ครับ
สลับกันเข้าทำงานกับสุนัขเคนายระหว่างการรื้อถอนแล้วก็การช่วยชีวิตไปด้วยกันนะคะเบื้องต้นได้คุยกับทีมนานาชาติที่มีประสบการณ์กว่า40ปีก็เผยว่าเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ซับซ้อนแต่ว่าทุกหน่วยงานก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากทมค่ะ
แล้วก็ต้องเรียนว่าเราก็มีการดำเนินการตามแผนนะตามแผนปฏิบัติการอาจจะไม่ถูกใจบางท่านก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าอันนี้คือการไตร่ตรองร่วมกันทุกทีมแล้วนะ การดำเนินการทุกอย่างทีมไทยเป็นผู้นำนะครับเพราะว่าทีมต่างชาติเนี่ยเขาจะพูดเสมอเขาจะตอบว่าขอแนะนำว่าทำแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วทีมไทยเป็นผู้นำนะหัวหน้าทีมคือไทยไทยเป็นคนสั่งให้ไปเพราะว่าเรารู้พื้นที่เรารับผิดชอบนะแต่ว่าทีมต่างชาติเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มาช่วยแล้วก็ต้องบอกเลยว่า ทีมเราเองนะทีมไทยเองยังบอกว่า ต่างชาติที่มานานาชาติที่มาเนี่ยเขาสู้แบบยิบตา ไม่น้อยกว่าคนไทยที่ช่วยคนไทยด้วยกันเลย
โดยผู้ว่าชัชชาตินะครับท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มี deadline นะครับว่าจะใช้เวลาในการค้นหาในกี่วันไม่ได้มีการกำหนดเลยนะฮะซึ่งทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ล้วนๆครับแล้วก็ประเมินกันตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ส่วนเครื่องสแกนสามารถสแกนได้30เมตรครับแต่ก็ไม่ได้แม่นยำมากนะฮะบางทีมก็ไม่ได้ใช้เครื่องสแกนแต่ว่าใช้สุนัขเคนายซึ่งจากการนั่งพูดคุยกับผู้ที่รอดชีวิตก็พอจะทราบเบื้องต้น ว่าเพื่อนๆแรงงานณขณะนั้นเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนนะครับก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นสำคัญนอกจากนี้ครับผู้ว่าชัชชาติยังได้กล่าวถึงกรณีที่ในโลกออนไลน์เนี่ยมีการแชร์ภาพนี้ฮะ
ค่ะ นี่ไงภาพนี้
แชร์ภาพนี้ขณะที่ท่านผู้ว่าเนี่ยนั่งพักนะครับในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ โดยท่านก็กล่าวติดตลกบอกว่าตอนนั้นนั่งหลับอยู่นะฮะท่านก็พูดเล่นน่ะท่านก็บอกจริงๆไม่มีอะไรหรอกฮะหลักการก็คือไปนั่งสังเกตการณ์
ค่ะ
คือไปนั่งสังเกตการณ์หน้างานซึ่งจะมีการประชุมทุกวันครับและจะต้องประสานงานกับกู้ภัยต่างชาติในฐานะผู้นำหน่วยจึงต้องเข้าใจสถานการณ์ไม่ได้สร้างภาพและข่าวที่ออกมาก็ ไม่ได้ทำให้เสียกำลังใจด้วย
ค่ะผู้ว่าชัชชาติก็บอกว่า ต้องมีความหวัง
มีความหวังฮะ
เราไม่มีสิทธิ์บอกว่าไม่มีความหวัง